ผมก็มา cast เกม Minecraft นะครับผม อืม ซึ่งผมได้การ เอ้ยทำการ เอ่อ สร้างไอ้เครื่องนี้จนเสร็จแล้ว แล้วก็ ทุบไอ้พวกบ้านทุกอย่างออกเรียบร้อยนะครับผม อืม เพราะว่ามันจะทำให้โอกาสของ Iron Golem ตรงนี้มันเกิดน้อย ผมก็เลยต้องทุบนะครับผม ความจริงไม่อยากจะทุบหรอกสร้างมาตั้งนานใช่ไหม เออ ข้างบนนี้ก็ปักท็อตไว้นะผม เพราะอะไร เพราะว่าไม่งั้น Iron Golem มันจะมาเกิดข้างบน แล้วก็ตรงนี้จะวางเป็น slab หรือว่าท็อตก็ได้นะ แล้วก็ไอเรื่องประตูก็วางให้ดูเลยใช่ไหม แล้วก็ส่วนของข้างในตรงนี้นะผม เดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ นี่ครับ ตรงนี้เป็นตรงกลางใช่ไหม ก็จะมีรูปิดไว้ ส่วน เอ็น พี ซี ก็จะอยู่อย่างนี้ครับผม ฝั่งละสี่ตัวเนาะ อืม ก็ใส่เข้าไปทุกฝั่งครับผม ใส่ทีนี้ ใส่ทีนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ อืม นี่ ปึ๊บ โอ้ เดี๋ยวให้ดูระบบก่อน เดี๋ยวให้ดูระบบก่อนนะผม คือตอนเนี้ยมันเป็นอะไรไม่รู้ คือตอนแรกอะที่ผมสร้างอะไรไว้ข้างล่างอะ Iron Golem มันเกิดใช่ไหม แต่ตรงนี้ไม่เกิดเว้ย คือเป็นอะไรที่โคตรงง แล้วผม อืม สมมติว่า Iron Golem เกิด สิบหก ตัว ปุ๊บ มันก็จะค่อยๆไหลลงมานะผม ไหลลงไป ไหลลงไปในน้ำนะ ไม่รู้เกี่ยวกับเพราะแสงป่ะ ไม่น่าเกี่ยวนะ นะครับผม Iron Golem ก็จะผลักๆกันนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆลงไป ลงไป ลงไปทีละตัวนะผม อืม แล้วก็ลงไปหมด นี่ เสร็จทีนี้วิธีการฆ่า Iron Golem ครับ ดูระบบ วางป้าย ปึ๊บ ข้างล่างวางน้ำ ข้างบนวางลาวา ลาวาต้องวางตรงกลางนะครับผม ส่วนน้ำ น้ำต้องวางตรงนี้เท่านั้นนะ เสร็จทีนี้พอมาปึ๊บ น้ำไหลเข้าไปปึ๊บ แป๊บ แป๊บนะ แป๊บนะ แป๊บ ปึ๊บ เสร็จทีนี้ฝั่งนี้ก็ด้วย คือต้องวางอย่างนี้ อืม ใช่ป่าวะ เดี๋ยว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  ไม่เป็นไรครับ วางแค่จุดเดียวก็ได้นะ อืม เพราะยังไงยังไงไอเทมมันก็ไหลไปแหละ ไม่เชื่อดู อ่า ไม่เชื่อดู ไม่เชื่อดู อ้าวกำ ไม่ไหลว่ะ เอาไงดี ช่างเถอะ ทำอย่างนี้ไป นะผม อืม เอ่อ แป๊บนะ <laughs> กำ แป๊บ เออเนี่ย อ๋อ น้ำมันอินมาถึงตรงนี้ก็ว่าอยู่ ชิบหายแล้วไง ครับผม วิเชี่ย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  เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจำได้ว่ามันก็ อ๋อ มันจะติดซอกนะ แต่ว่าระบบก็ใช้ได้นะผม อืม ไม่ต้องห่วงเรื่องติดซอก เพราะว่าอะไร ดู ปึ๊บ ยังไงยังไงก็ได้อะ เออ iron golem มันสูงสามบล็อกนะครับ เพราะฉะนั้น ลาวาอยู่บล็อกที่สาม มันก็ยังโดนเนาะ อืม อ่า เสร็จทีนี้พอ iron golem ตายปุ๊บ อ้าว อ้าว อ๋อ มีหน้าเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ผมก็ว่าอยู่ทำไมตอนที่ผมทดลองแรกๆทำไม มันไม่ไหลไปวะ โอเค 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 แล้วผม อืม ไม่เป็นไร ผมมีวิธีแก้ครับผม แบบ เอ่อ ทำยังไงดี แก้ยังไงดี เดี๋ยวมาแก้กันในคลิปนั่นแหละ ก่อนอื่น อุด อุด อุดครับ อุดเลย อุด อุ้ย เชี่ย ชิบหายแล้ว ชิบ ชิบกายแล้ว สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย ไม่น่าใช้ ที เอ็น ที เลย เฮ้อ เฮ้อ พัง พัง พังแล้วครับผม แต่ดีนะไม่พังมากแหละ ซ่อมได้ ปึ๊บ ถอย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อืม ผมเอาสักประมาณตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแก้ไขเครื่องด้วย ปึ๊บ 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 นะครับผม อืม อืม ให้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ นะครับผม วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือยังไง คิด คิด แก้ง่ายที่สุดนะครับผม อืม แป๊บนึง แป๊บนึงคือ ทำน้ำไปสามรู อือหือ ใช่ อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด โอเค ทำรูตรงนี้เพิ่มอีกสองรูนะครับผม อืม ชิบหายแล้วไง ชิบไก่แหละ หยิบไปอีกรูนึง ดีนะนึกขึ้นได้ว่าไม่มีอะไรอีกอย่าง งั้นจบแล้ว จบแล้วเครื่อง โอเคนะผม เหยียบไปบล็อกนึง ฝั่งนี้เหยียบได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร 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 เหยียบฝั่งเดียวก็ได้ นะครับผม อืม เอ้ย ไม่ได้ดินะ มันต้องชนกันที่จุดเดียวกันอะ เอ้ย ได้อยู่นะ เหยียบมาบล็อกนึง ประมาณตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วทีนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้บล็อกสูงขึ้นมา ปุ๊บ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  โอเค เสาข้างก็ยังดีอยู่ โอเคนะผม ต่อไปก่อน แป๊บแป๊บ แป๊บนะ คือตอนนี้ต้องอุดก่อน อุดไว้ก่อนนะผม อืม เออ ตอนนี้ผมก็จะกลับไปเป็นดีเจอีกแล้ว แต่ว่าคราวนี้จะไปเป็นห้องใหญ่นะผม อืม ยื่นคำร้องเรียบร้อย <laughs> แบบยื่นแบบแบบเขาไม่เอาอะ <laughs> แน่นอนด้วย คือกูยื่นกวนตีนมากเว้ย คือเขาถาม เขาถามว่าอะไรวะ เออ ถามว่าอะไรนะ ไอ้นี่ มีความสามารถพิเศษอะไร กวนประสาทยูท <laughs> คือแบบ กวนเนาะ กวนพระบาทาอย่างแรงนะผม อืม ใครจะไปรู้เขาอาจจะชอบก็ได้ มโนนะผม อืม มโนเก่งก็งี้แหละ เฮ้อ กะจะแต่งแรปอยู่นะช่วงนี้ อยากแต่งมากอะ จริงๆ จี จี นะ จี จี นะ <laughs> ไอ้เหี้ยทำไมเสียงกวนตีนวะ จี จี นะ อืม อ่า เรื่องระบบการเก็บของนี่ง่ายมากครับ แค่ว่าตรงนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด ง่ายๆอย่างเงี้ย แค่ตรงนั้นเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผม อืม เฮ้อ โอเค เดี๋ยวเข้าไปวางระบบนี้ก่อน Q Iron Golem นะครับผม อืม กี่นาทีละ สิบนาที ชอบเสียเวลากับการไอ้นี่มากเลย คือไอ้นี่บางคนอาจจะงงมึงให้กูดูแค่นี้คืออะไร คือตรงนี้นะครับผม อืม มันเป็นไฟต่อมาที่ท่อ ท่อต้องเป็นท่อล่างนะ แต่ทีนี้ไอ้ท่อบนน่ะต้องหันไปทางอื่น ส่วนท่อล่างให้หันไปหา hopper อีกตัวนึงนะครับผม แล้วก็ปล่อยไฟเข้าไป อืม มันก็จะไม่ส่งของ จบ ง่ายๆ โอเค ปึ๊บ ปิดไป ถามว่าตรงนี้คืออะไร คือตรงนี้เป็นจุดหักมุมนะครับผม อืม เป็นจุดหักมุม พอทุบปุ๊บ ตรงนี้น้ำก็จะไหลมา อืม ง่าย มันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างต้องอัตโนมือนิดนึง แต่ก็โอนะ จี จี นะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วผม อืม ประมาณนี้ นี่ วางน้ำอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ ไปทางไหน อ้าว ตรงไปนะผม ถ้าไม่มีช่องว่างมันก็จะไปอยู่อย่างนั้นอะ ผมว่าผมได้เวลาเคลียร์ของในตัวแหละ เต็ม โอเค นะผม อืม แต่ทีนี้ ทุบออกปุ๊บ อ่า ของที่ไม่ใช่ไอ้นี่นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ เหล็กก็จะมาตรงนี้ และตอนนี้ของก็เต็มตัวเรียบร้อยนะครับผม อืม เฮ้อ ใช้ดาบลูติ้งก็งี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะลองปล่อยไอรอนกอเลมลงมากัน ถามว่า iron golem ไม่เกิด อืม ใช่ มันไม่เกิด เอ็น พี ซี ไม่มีความสุขนะครับผม อืม เป็นไรไม่รู้ ความจริงพื้นที่ก็สูงพอนะ แต่ไม่เกิดอะ เอ้า บันไลแหละ ลืมทำเครื่องฆ่านะผม อืม เจริญ โอเค จิ้มไป สิบหกทีอ่ะ นี่ เย่ ในที่สุดเราก็รู้ว่าระบบน้ำเราพลาด ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จทีนี้ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ ปึ๊บ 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 อืม อ้าว กรรม นี่ <laughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อืม ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปลงมอดพิตันแหละ เดี๋ยวผมลง เอ่อ พิตันเสร็จ เดี๋ยวก็มาทำให้ดูต่อนะครับผม ว่ามันต้องทำยังไง เออ ไม่ต้องแล้ว พิตรงพิตัน ไม่ต้องใช้แล้ว นึกออกแล้ว ป้าย ป้าย เอาป้ายมา เออ ทำไมกูไม่คิดให้เร็วกว่านี้วะ นี่ฮะ แค่นี้ แค่นี้ ง่ายๆ ง่ายๆ จบ เนี่ย เออ ทำไมไม่คิดวะ <laughs> นี่ครับ ง่ายๆเลย เสร็จทีนี้ ตรงนี้ก็ปึ๊บ วางป้ายใช่ไหม เขียนไปฮะ ไอรอนโกเลมตายเหมือนกัน โอ้ ตรงนี้ไม่วาง ความจริงจะวางไปก็วางได้นะ แต่สุดท้ายก็โดนลาวาเผาอยู่ดี แล้วถามว่าทำไมป้ายไม่ไหม้นะผม เพราะข้างล่างเป็นน้ำไง อืม โอเค อืม ไอรอนโกเลม โอเค ปึ๊บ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  นะครับผม อืม เสร็จทีนี้มันก็จะไหลลงไป ฮันโน ทำได้ว่ะ <laughs> ได้ว่ะ โอ้ยเชี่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 ยไม่เอา โอเคนะผม แล้วผมก็ประมาณนี้ เอาไปต่อเติมกันเองนะ จุจุ นะผม อืม แต่ความจริงถ้ามีพิสตันก็โอเคนะ ใครเอาไปทำในคอมก็ได้ เนี่ย คือตรงนี้ความจริงมันต้องเป็นระบบแยกไอเทมครับ แต่ผมทำไม่เป็น อืม เห็นปะ เออ คือตอนนี้ถ้าเป็นเหล็กอ่ะ มันจะถูกดูดนะครับผม อืม แล้วมันก็จะเปิดให้ตัวข้างล่างมันดูดนะ อืม ปึ๊บ ดูฮะ แต่ความจริงอ่ะ ใช้เป็นป๊อปปี้ก็ได้นะตรงนี้ แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลมาเป็น ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหล็ก อืม ปึ๊บ ไม่ทันอ่ะ เพราะฉะนั้น ก็ช่างมันเถอะ ไม่ยากนะครับผม อืม ก็ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อืม แป๊บ มีเชดไหม อืม เอาเชดมา เซตนี้ อันไหนไม่ใช้นะครับผม ใส่เข้าไป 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 เนี่ยฮะ ล้างตัว ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ก็พอ ใส่ทีนี้ก็ทุบ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ อืม ไว้เก็บดอกป๊อปปี้นะครับผม อืม ทำเป็นอย่างเงี้ย เสร็จทีนี้ตรงนั้นจะอุดด้วยอะไรก็ได้ แล้วแต่จะอุด อุดไปเลยนี่ อุดไป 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 ครับผม อืม อุดไป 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 ปึ๊บ อืม อืมฮึ อีกช่องหนึ่งปิดด้วยกระดูกนะครับผม ไม่ไม่ไม่ อีกช่องหนึ่งเผื่ออะไรตันไง เออ เว้นไว้ โอเค ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ มาให้ดูวงจรแค่นี้นะฮะ แต่ สิบเก้า นาทีเนี่ย เพราะต้องซ่อมไอ้เครื่องนี้นะ อืม ก็เป็นวงจรง่ายๆนะครับ ก็ไปทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวอัด Survival ต่อแหละ อืม ขยันไง ยังไม่อัดตอนนี้หรอก อัพเสร็จค่อยอัด เต็มๆ ไปละ บาย